สามเทคนิคเปิดเพจใหม่ให้คนมากดติดตามเจ้าเจ้าเอกเปิดเพจมาแล้วเป็นบอ่ว่าปัญหาคือมีคนมากดติดตามเพจเจ้าเลยหรือว่าถามมีกับแค่สาคนสามสิบคนหรือเปิดเพจมาเป็นปีแล้วคนติดตามบ่ฮอเลยคนเจ้าเป็นคนนั้นอยู่เป็นบอวันนี้ตุต๊กตาเอกจะมาให้สามวิธีสามเทคนิคเตุนแนวใดนให้คนมากดติดตามเพจเจ้า แล้วที่สําคัญคือเป็นกลุ่มคนที่พร้อมที่จะเป็นลูกค้าเจ้าพร้อมที่จะสนับสนุนเจ้าตรงนี้สําคัญหลายเทคนิคที่หนึ่งคือโตเจ้าเอกจะต้องมีรูปหนาปกงามๆผู้หนาปกง,งามๆตรงนี้มันคือบ้านที่หนาเข้าไปเยี่ยมชมสมุดตโตเจ้าเอกเห็นห้านกาแฟห้านหนึ่งแล้วห้านนี้วงงามเลยเจ้าอยากเข้าไปถ่ายรูปบอกเจ้าอยากเข้าไปกินกาแฟาบอกหนาปกของเจ้านั่นคือสิ่งที่วงบอกว่า คนจะเข้าไปเบ่งหรือพวกเข้าไปเบ่งอยู่ที่หนาปกของเจ้าต้องให้ความสําคัญเพิ่มรูปหนาปกงามๆเข้าไปในเพจของตัวเองแล้วสิ่งต่อมาคือขนาดของหนาปกเจ้าจะเอาขนาดใดก็ได้โบได้ขนาดของหนาปกเป็นปกมันมีขนาดของมันแล้วขนาดของมันคือตรงนี้ตุกตาขึ้นใหนหนาจอนี่นะถ้าหายที่เบ่งคลิปนี้เอาขนาดน,น,นี้ไปแตง่ตงไปเติม เพ็ดจริงใดให้มันงามเห็ดหนาแต่งพููให้มันงามๆแล้วเอาไปใส่หนาปกของตัวเองถ้าไผ่ชีเพ็ดเองแล้วบกงามจ้าใบจ้าง,างเรื่องนี้เจ้าต้องเหชรอาจารย์บ่เห็ดคือท้าของเจ้าจะปีบนหนาจจับเลยนอกจากหนาปกงามๆแล้วสิ่งที่อยู่ในหนาปกจะต้องเป็นพู่ของเจ้าคือของตุ๊กตาเองในตุ๊กตา,าขึ้นโชว์ให้เบิกนะว่าหนาปกของตุ๊กตาเป็นแนวใดพููจะต้องหู่งามๆเอาขึ้นมาโชว์เพราะว่า นั่นมันคือโตเจ้านั่นมันคือ personal branding ของเจ้าถ้ามนันนี่เจ้ากป่าหุ่นงามของเจ้ามาโชว์ขึ้นหรือเป็นสิ่งที่เจ้าเห็ดอยู่ให้มันดูดีเอามาขึ้นคนเข้ามาแล้วค่ะเจ้าจะแยกออกว่าเจ้าเห็ดอย่างกระแทกแล้วสิ่งที่สําคัญคนจะบระยากเข้าไปเบืองว่าสิ่งที่เจ้าเห็ดอยู่ในเพจั้นเนีย่ยต้องขยายความแบบนี้ให้ฟังแนละ้วเพราะว่าการที่คนเข้ามาในเพจเข้ามาในเพจมันคือแบบแรกที่สร้างความประทับใจให้คนถ้าเพจเจ้าเข้ามาปุ๊บแล้ว น้ำสบายหูสบายตาคนจะอยากเลื่อนเข้าไปคนว่เอ๊เราเห็นอย่างเราขายอย่างถ้าเขามาปึ้งโบสบายตาผู้โพก,พกใส่อีกอย่างก็ได้หรือใส่เป็นผู้ครอบครัวแบบนี้ตุ๊กตาบอกเลยว่าเจ้าจะาสามารถที่จะเห็ุธุรกิจในออนไลน์และสามารถส้างเงินในออนไลน์ได้ดแบบที่สองคือเห็ดได้ไง่ายๆเลยเวลาเจ้าเปิดเพจมาเรียบร้อยแล้วแล้วเจ้ามีคนติดตามเจ้าสามารถแชร์เพจ ไปใน Facebook ส่วนตัวของเจ้าการแชร์แบบนี้คือการเห็ดการตลาดที่ฟรี a c e b o o k มีฟังก์ชันตรงนี้ให้เจ้าเห็นเจ้าสามารถแชร์ไปโลดแชร์ไปหนาเฟซส่วนตัวของเจ้ายกตัวอย่างง่ายเมื่อนี้ถ้าหากว่าโตเจ้าเองมีมูอ,อยู่ใน Facebook 1000คนแล้วมีคนเห็นเจ้าเพียง3 0ต่อ1 0 0 0คนนั้นนั่นหมายความว่าเพจของเจ้าเองจะมีคนไม่เห็นผ่านตาคน300คนคิดเป็นตัวเลขเสลียยง,ง่ายๆแบบนี้เพราะฉะนั้น เปิดเพจแล้วแชร์มาเป็นบุกส่วนตัวหรือแชร์ไปในกลุ่มทีมันเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ยาเหตุต่อไปวิธีที่3คือการเห็ุคอนเทนต์คอนเทนต์มาเก็ตติ้งตรงนี้เจ้าจะต้องพููก่อนว่าเจ้าเปิดเพจขึ้นมานี่เจ้าเปิดเพจขึ้นมาด้วยจุดประสงค์อย่งเจ้าจะเห็นอย่งเจ้าจะเห็นธุรกิจอย่งถ้ายกตัวอย่างเนาะเจ้าืันนี้เจ้าเปิดเพจขึ้นมาเพื่อขายดินหรือเจ้าเป็นนายหน้าขายรถ เจ้าจะเป็นที่จะต้องออกมาแบ่งปันความหูเม้เป็นอย่างที่ลูกค้าเจ้าควรที่จะได้รับความหู้อย่างที่ลูกค้าเจ้าควรที่จะได้มูอย่างเช่นคนขายดินออกมาให้ความหู้ดินแบบใดที่ซื้อแล้วได้กําไรตั้งแต่มือแรกดินแบบใดที่ซื้อแล้วอยู่แล้วคูนอยู่แล้ว สบายจิตสบายใจอยู่แล้วเงินทองไหลเข้ามาทเข้ามาเจ้าจําเป็นที่จะต้องมาแบ่งปัดข็ดหลับทีเก็ตคบผู้ที่คนทีมมีโอกาสจะเป็นลูกค้าของเจ้าให้คนกลุ่มนี้ได้เสพคอนเทนต์ของเจ้าเมื่อนี่ตุ๊กตา,าบอกเหมือนเปลือกกับการที่เห็ดออนไลน์แบบไหนคุณจะสามารถสั่งเหินให้เจ้าได้ถ้าผ่าที่เบิ้งมาฮ์ว่าตอนนี้เอา3ามเทคนิคที่ตุ๊กตาบอกมือนี่เอาไปใส่เอาไปลงมือเหิดเอาไปลงมือมทําตุ๊กตาบอกเลยว่า ผลหักในชีวิตของเจ้าที่เจ้ากําลังขายเครื่องแล้วขายบ่ได้ขายบ่ดียอดตกหรือว่าเอฟมิติงซิงเกเบลที่เจ้าเป็นอยู่ในตอนนี้มันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็นก้าฟขึ้นแล้วการเฮ็ดออนไลน์เวลามันขึ้นและมันขึ้นเลยมันจะเป็นแบบนี้เลเวลการเฮ็ดออนไลน์มันจะเป็นแบบนี้มันจะแบบปื้มมันจะเป็นแบบขึ้นขึ้นขึ้นแล้วขึ้นเลยมันจะบูมีตก ต่ต้องเหตุให้ถือวิธีเท่านั้นถ้าไผรนะที่อยากจะเรียนมู่ในการที่เหตุนออนไลน์ยังที่ถือวิธีอยากที่จะให้ตุกตาคอนเซิาให้ว่าเห็ดแบบใดออนไลน์ทราบแบบใดให้มันได้ยอดขายทักเข้ามาทางเพจเนาะตุกตาหับสอนหับคอนเซ้าแวรหับสอนยิงแยเห็นทุกอย่างที่เจ้าอยากจะได้ ถ้าหากว่าภผยทีหมักคอมูู้้และสาระดีๆแบบนี้สามารถกดแชร์คิปนี้ออกไปเนาะแล้วถ้าภผยทีอยากให้ตุกตาสมคอมูู้รีแบบนี้ให้ทางไลน์อสามารถแอดไลน์แอดมิสตุกตา,กตา,กตามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ตุกตาลาไปก่อนสวัสดี